SCB Podcast Wealth Matters Think your way to wealth. Presented by SCB Wealth.
สวัสดีครับท่านผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Matters เจาะลึกทุกประเด็นการเงินการลงทุน Insight เข้มข้นอย่างคนวงใน ผมออสตินเปียศักดิ์มานสันครับ
ปุ้ยเกษรีอยุตกะค่ะ
ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จากมงคลชัยครับ
ครับพวกเรา 3 คนยินดีที่ได้มาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาใน episode 7 ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ฮอตฮิตมากๆในช่วงนี้นะครับ ก็คือเรื่องของประเด็นในเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นทรัมป์หรือไบเดนว่าใครจะมานะครับ จะเลือกตั้งกันวันที่ 3 นี้แล้วนะฮะ รวมไปถึงผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกด้วย อย่างที่เราทราบกันนะครับ ตอนนี้เป็นโค้งสุดท้ายเลย หรือว่าเป็นวิ่งกำลังจะเข้าสู่เส้นชัยและเป็นเส้นตรงแล้วล่ะนะครับผมเราจะวิเคราะห์ในเรื่องของผู้ชนะในแต่ละกรณีเกี่ยวกับทรัมป์แล้วก็ไบเดนด้วย
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและก็ผลต่อเศรษฐกิจว่าใครจะได้ด้วย รวมไปถึงว่าถ้าไม่ได้ clear winner แล้วใครจะมา ผมเรียนอย่างนี้เลยนะครับว่าในส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็มองว่าสถานการณ์ที่จะเป็นไปได้เนี่ยมี 3 สถานการณ์ด้วยกันหลังคืนวันที่ 3 เป็นต้นไปนะครับของเราก็เช้าวันที่ 4 ก็เริ่มมีการนับคะแนนนะฮะอย่างแรกก็คือเรื่องของการที่ไบเดนหรือว่าผู้ท้าชิงจากทางฝั่งเดโมแครตเนี่ยเขาชนะ แล้วก็ตัวสภาสูงหรือว่าวุฒิสภาเนี่ยก็เป็นของเดโมแครตด้วยนะส่วนสภาล่างเนี่ยเป็นเดโมแครตอยู่แล้ว ฉะนั้นภาพโดยรวมก็จะกลายเป็นว่าทั้งรัฐสภาแล้วก็ประธานาธิบดีจะเป็นของเดโมแครตเลย อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงเลยเพราะปัจจุบันเนี่ยทางทรัมป์เขาเป็นริพับลิกันใช่ไหมฮะสภาสูงก็เป็นริพับลิกันด้วย แต่สภาล่างเป็นเรื่องของเดโมแครตฉะนั้นการทำกฎหมายอะไรเราถึงเห็นในช่วงที่ผ่านมาวันค่อนข้างยาก ผมให้โอกาสนี้ประมาณ 50% ถามว่าทำไมผมมองอย่างนี้นะครับผมก็อย่างที่เราทราบกันดีตอนนี้โพลออกมาชัดเจนมากขึ้นนะครับผมตัวไบเดนเนี่ยนำทรัมป์อยู่ประมาณ 7-8 point นะครับผมเคยขึ้นไปสูงสุดประมาณ 10 กว่า point นะตอนนี้ลงมานิดนึงแต่ว่าก็ยังค่อนข้างสูงอยู่มาก แล้วก็รัฐที่เป็นรัฐสูสีกันเนี่ยก็เป็นโพลของไบเดนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ถ้าเผื่อเชื่อตามโพลครั้งนี้เนี่ยนะก็อย่างที่เรียนว่ามันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงประเด็นที่น่าสนใจของ choice นี้ก็คือว่ามันขึ้นอยู่กับคนเลือกของเดโมแครตคนที่เป็นแฟนเดโมแครตเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยออกจากบ้านสักเท่าไหร่จะเป็นการเลือกทางไปรษณีย์ซะมากกว่านะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเผื่อคนเหล่านั้นเนี่ยไปเลือกที่คูหาหรือแม้แต่เลือกไปรษณีย์แต่ว่าได้ด้วยจำนวนที่มากจริงเนี่ยทำให้คะแนนเนี่ยชนะคุณทรัมป์มาค่อนข้างเยอะเนี่ยก็มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะฮะก็คือว่าคุณไบเดนก็น่าจะชนะในจุดนี้นะครับ
ครับ
ใน choice ที่2นะครับผมโอกาสที่ 2 ที่ผมมองว่าเป็นไปได้ก็คือว่าแน่นอนว่าก็คงต้องทรัมป์ชนะเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยนะถ้าทรัมป์ชนะสภาสูงก็ยังจะเป็นของริพับลิกันอยู่ ส่วนสภาล่างก็จะเป็นของเดโมแครตนะครับผมก็คือจะเป็นภาพแบบเดิมเลยเป็น split government เนี่ยนะครับผมให้โอกาสประมาณ 20% ถามว่าเอ๊ะทำไมยังให้ว่ายังมีโอกาสอยู่บ้างนะทั้งที่โพลมันไปอย่างนี้แล้วเราคงจำกันได้ในช่วงปี 16 นะครับผมโพลออกมาเหมือนกันนะฮะว่าฮิลลารีนำทรัมป์อยู่ 7-8 แต้มเลย ปรากฏว่าพอเลือกแล้วจริงๆแล้วทรัมป์ชนะนะอย่างหนึ่งก็เป็นเพราะว่าคนที่เลือกริพับลิกันหรือเลือกทรัมป์เนี่ยเขาอาจจะอาย <laughs> นะครับเขาอายเพราะว่าช่วงทรัมป์เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ทำอะไรแปลกๆไปเยอะนะฮะมีล่าสุดไปก็เพิ่งไปกล่าวหาคุณหมอแอนโทนีฟอชีซึ่งเป็นที่ปรึกษาตัวเองด้านสาธารณสุขแล้วก็เป็นหมอที่เก่งมากเลย
อืม ค่ะ
บอกว่าหน้ากากเรื่องอะไรคุณหมอเนี่ยพูดจาไม่ได้เรื่องอะไรประมาณอย่างนั้นใช่ใช่คนก็อาจจะอาย
ไม่รู้เรื่องอือฮึ
สมมุติผมเป็นแฟนทรัมป์อย่างเงี้ยผมก็อาจจะอายก็ไม่ไปโพลก็ทำให้โพลมันก็จะเบ้ไปทางด้านของเดโมแครตมากขึ้นใช่ไหมครับน้องเอ็มครับ
อืม ครับไอ้คำว่าอายนี่คือเหมือนกับว่าเวลาโพลถามมาเนี่ยก็ตอบอย่าง
นะ เลือกอีกอย่าง
อีกอย่างหนึ่ง
ใช่หรือบางทีก็อาจจะไม่เอาอะไม่ทำโพลแล้วทำก็พูดผิดกับในใจตัวเองก็ไม่อยากก็ไม่เอาดีกว่า
อืม
ฉะนั้นพอไม่ได้เอา sample นี้คนทำโพลก็ไปอีก sample หนึ่งซึ่งเป็นเดโมแครตนะฮะก็มีความเป็นไปได้นะครับผมก็มีหลายฝ่ายก็มองว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันในจุดนี้ ประเด็นหนึ่งก็คือว่าอย่างที่เรียนไปถ้าเผื่อเดโมแครตคนเดโมแครตเนี่ยที่เป็นแฟนเนี่ยเขาเกิดแบบเฮ้ยยังไงฉันสบายใจแล้วว่าโพลชนะ10กว่าแต้มอย่างนี้ฉันไม่ไปดีกว่า ฉันไม่ไปเลือกตั้งดีกว่านะก็คือนอนหลับทับ10เนี่ยมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันว่ามันกลายเป็นว่าฝั่งริพับลิกันซึ่งเขาเหนียวแน่นกว่าเขาก็ไปเลือกตั้งอยู่ต่อเนื่อง ก็มีสิทธิ์ที่จะได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ถึงสังเกตว่าเป็นกลยุทธ์ของทางของฝั่งไบเดนว่าเวลาสัมภาษณ์หรือเวลาดีเบตอะไรต่างๆเนี่ยออกมาพูดอย่างเดียวว่า ออกมาเลือกตั้งกันเถอะออกมาเลือกตั้งกันเถอะสุดท้ายนะเมื่อกี้ 50% ไบเดน 20% ทรัมป์นะฮะอีก 30% ล่ะ อันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ผมกังวลว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่สามารถหาข้อสรุปได้ สมมุติว่าเช้าวันที่4นะครับผมคืนวันที่ 3 เช้าวันที่ 4 บ้านเขาเนี่ยหรือบ้านเราก็เที่ยงบ่ายๆเย็นๆของวันที่ 4 ต่อวันที่ 5 เนี่ย นับคะแนนแล้วไม่ได้ขึ้นมา หรือที่ร้ายไปกว่านั้นคือสมมติถ้านับคะแนนแล้วตอนแรกเนี่ยคะแนนจากคูหามาเป็นทรัมป์ได้เยอะเลยทรัมป์รีบประกาศชัยชนะอย่างง้นอย่างนี้เลย ปรากฏว่าพอนับคะแนนจากฝั่งไปรษณียบัตรเนี่ยกลายเป็นว่าไบเดนชนะขึ้นมา โอ้โหคราวนี้ลองคิดภาพดูนะครับ แฟนแต่ละฝ่ายนี้ออกมาต้องออกมาประท้วงออกมาโวยวายอะไรกันต่อมีอะไรรวมไปถึงอาจจะมีเรื่องของการฟ้องร้องอะไรกันเนี่ยคล้ายๆกับตอนในปี 2000 เนี่ยนะฮะซึ่งอัลกอร์กับตัวคุณบุชคนลูกนะฮะแต่คราวนี้อาจจะรุนแรงกว่าลากยาวกว่า เพราะว่าความไม่เห็นตรงกันเนี่ยความเกลียดชังกันเนี่ยมันมีมากขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นอันนี้เป็นความเสี่ยงของเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดเงินตลาดทุนด้วยครับ
ใช่ค่ะ ก็อย่างถ้าเกิดสำหรับตลาดทุนเองนะคะ ถ้าเราจำกันได้ตอนปี 2000 นะคะตอนสมัยอังกอร์ที่ทางด้านของคุณออสตินเรียนไปนะคะ
ครับผม ครับ
ตอนนั้นเองเนี่ยดัชนี S&P 500 นะคะ ก็มีการปรับลดลงเนี่ยเกือบ 10% เลยในช่วง 5 สัปดาห์นะคะ หลังจากที่ ทราบผลการเลือกตั้งแล้วเกิดตัวที่เป็นไม่ยอมรับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของ US Treasury นะคะก็ปรับตัวลดลงนะคะประมาณ 50 basis point คือหมายความว่า
โอ้โหแรง
bond yield คือปรับตัวลดลงเลย ก็เลยทำให้ตอนนี้เขาก็มีการคาดการณ์ว่าถ้าเกิดครั้งนี้เนี่ยเกิดแบบนั้นอีกเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวร่วงได้ประมาณ
ครับ
8% นะคะ
โอ้โหค่อนข้างเยอะอยู่เลย
แล้วใช่ค่ะ แล้วก็ bond yield ของอเมริกาเองก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงด้วย
อืม
ทีนี้เนี่ยเราก็คงต้องไปดูว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยทางเฟดจะเข้ามามีการยื่นมือมาช่วยอะไรหรือเปล่าเช่น
อืม อืม
จะมีการขยายในการถือพวกบอนด์ที่ตัวเองถืออยู่เพิ่มไหม เพราะว่า
ครับ
มันถ้าเกิดว่ายังไม่รู้ผลเนี่ยมันอาจจะทำให้สูญเสียความเชื่อมั่นกับนักลงทุนได้ค่ะ
ก็เป็นประเด็นที่ ยังวางใจไม่ได้นะครับผมถึงแม้คะแนนโพลเนี่ยคุณไบเดนจะนำนะครับอย่างที่เรียนได้ฟังนะเพราะข่าวนี้เนี่ยเมื่อกี้คุณปุ้ยเนี่ยพูดในกรณีของสมัยตอนปี
จะนำใช่
2000 ตอนอัลกอร์กับคุณบุชนะฮะซึ่งพูดจริงๆแล้วทั้งคู่ก็ยังเป็นกลางๆนะครับไม่ได้สุดโต่งแบบตอนนี้คุณทรัมป์ก็สุดโต่งมาด้านหนึ่งบ้างคุณไบเดนรวมไปถึงทีมของคุณไบเดนก็สุดโต่งไปอีกด้านหนึ่งบ้างฉะนั้นถ้าเผื่อเกิดเรื่องนี้จริงๆเนี่ยความรุนแรงมันอาจจะเยอะกว่านั้นนะถ้าเผื่อมีการประท้วงกันสมมุตินะฮะถ้าคิดเลยแบบปกติเนี่ยประท้วงกันชนกันเนี่ยน่ากลัวมากนะฮะก็ตลาดอาจจะตกไปมากกว่าที่คุณปุ้ยพูดก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็จะเป็นบวกกับพวกทองคำสินทรัพย์ปลอดภัยอะไรต่างๆมาอีกแล้ว
นะครับผม โอ้วันนี้ พุ่งขึ้นแน่นอนเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
อืม
นะฮะอันนี้ผมพูดภาพรวมๆก่อนแล้วกันนะครับผมว่าเรา expect ยังไงกันนะฮะคราวนี้ถ้ามองในแง่ว่าเอ้ยแล้วผลต่อเรื่องของเศรษฐกิจทั้งภาพของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศรวมถึงเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทั้งโลกแล้วก็รวมถึงทั้งจีนแล้วก็ไทยด้วยผมสรุปคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าเป็นคุณทรัมป์เนี่ยภาพก็คงเป็นคล้ายๆเดิมนะฮะเพราะว่าเขาก็อยู่มา4ปีแล้วเราก็เห็นว่าคล้ายเดิมคือปั่นป่วน <laughs> นะครับผมตื่นมาตอนเช้าไม่รู้ว่าคุณทรัมป์จะทวีตอะไรว่าวันนี้อารมณ์ไม่ดีอยากจะขึ้นภาษีจีนอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าความเป็นไปได้นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เราอาจจะ
อา อา
คิดว่าในระยะต่อไปเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นมากสงครามการค้าเนี่ยการขึ้นภาษีเนี่ยอาจจะไม่มากขึ้นสักเท่าไหร่ละเพราะว่ามันขึ้นมาเยอะๆคนเจ็บก็คือคนอเมริกันเองนะฮะก็อาจจะไปเล่นในด้านอื่นก็คือสงครามเทคโนโลยีอย่างเช่นพวกการแบนหัวเว่ยการแบน
ครับ
ZTE การแบน SMIC ซึ่งเป็นพวกบริษัทในเทคโนโลยีในจีนอะไรทั้งหลายเนี่ยอาจจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคงจะเป็นในทำนองนั้นแต่เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยคุณทรัมป์เนี่ยก็ไม่ได้มีนโยบายขึ้นภาษีเพราะว่าตอนที่ผ่านมาเขาลดภาษีไปนะก็รวมถึงลดในเรื่องของกฎระเบียบอะไรต่างๆในระดับหนึ่งมันก็อาจจะช่วยในเรื่องของธุรกิจในช่วงที่ผ่านมา คราวนี้หันมาคุณไบเดนเนี่ยคิดว่าตรงกันข้ามกันเลยนะครับผมในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยคงดีขึ้นในระดับหนึ่งนะฮะถึงแม้ว่าความเกลียดชังระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยตอนนี้สูงแล้วล่ะแต่ว่าการที่จะไปเล่นสงครามการค้า รวมถึงสงครามด้านทุนอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่มากเท่านะครับผมอาจจะหันไปเล่นในเรื่องของการที่เอาพันธมิตรเอา WTO มาร่วมหรือว่าเอาเรื่องของกลับไปคุยกันเรื่องกรอบ TPP นะครับผมTrans-Pacific Partnership ต่างๆเนี่ยนะครับผมเพื่อที่จะให้พันธมิตรเนี่ยมาบีบจีนว่าให้ต้องทำตามมาตรฐานอะไรต่างๆมากขึ้นอาจจะเป็นทำนองนี้มากกว่าใช่ไหมครับน้องเอ็มครับ
ครับก็น่าจะเป็นไปในทิศทางนั้น
ครับ
นะครับแต่ว่าการที่ว่าอเมริกาจะหาพวกมาบีบจีนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
อืมทำไมอะครับ
นะครับเพราะอย่าลืมว่าจีนเนี่ยมันคือประเทศแห่งการบริโภคนะฮะ
ใช่ตอนนี้นะ
ใครๆใครๆก็อยากไปขายของให้จีน
กำลังขึ้น ใช่คนชั้นกลางขึ้นมาเยอะใช่
ใช่ใครๆก็อยากขายของให้จีน
เออ
ก็อย่างช่วงเนี้ยอย่างเห็นว่าอเมริกาเนี่ยพยายามแบนนู่นแบนนี่จีน
ครับ
นะครับแต่ว่าประเทศพันธมิตรอย่างประเทศที่อยู่ในยุโรปหรือว่าประเทศอย่างญี่ปุ่นที่แบบเป็นพันธมิตรเหนียวแน่นกับ
กับอเมริกา
อเมริกาอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบบางทีเขาก็ยังต้องแบ่งรับแบ่งสู้บ้างอย่างบริษัท ASML ที่อยู่ในเนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยเขาก็ออกมาออกตัวนะว่าบางทีแบบเอ้ยชิปบางตัวที่แบบมันไม่ได้
อืมอืม
advance มากเนี่ย
ครับ
เขาก็ขายให้จีนได้ไม่ต้องแบบไปขออนุญาตอเมริกาหรอก
อืม
<laughs> ครับครับ
นะครับฝั่งญี่ปุ่นอย่างเงี้ยที่เขาจะต้องมีการขยายพวกไอ้เครือข่าย
ครับ
5G หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาบอกว่าเขาจะใช้อะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวเขาจะลองพิจารณาดูภายในดู
อ๋อ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังทำงานร่วมกับอเมริกาเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือเขาจะไม่แบบสุดโต่งไปเลยว่าแบบเฮ้ยไม่เอาจีนแน่ๆไม่อะไรแน่ๆเพราะว่ายังไงเนี่ยเขาต้องทำธุรกิจกับจีน
แม้แต่สมมุติว่าคุณทรัมป์มาเองก็ตามในการที่จะไปบีบจีนมากๆโดยใช้ขอพันธมิตรช่วยก็คงไม่มากแต่ถ้าคุณไบเดนเนี่ยก็ชัดเจนมากขึ้นอาจจะใช้พันธมิตรแต่ว่าอย่างที่น้องเอ็มว่าก็คือว่าในที่สุดมันก็คงบีบจีนไม่ได้เยอะเนอะยังไงเขาก็คงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอ่ะคุณปุ้ยมี
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวจีนเองจริงๆนะคะเขาก็ไม่ได้แคร์มากเอาตรงๆเลยเพราะว่าตอนนี้เราเห็นเลยนะคะว่าเขาเนี่ยมีการพึ่งพาพวก
อะไร ครับผม เออ
e-commerce m-commerce ในประเทศเขา
อ่าในประเทศ M-commerce นี่อะไรฮะ
เยอะขึ้นก็จะเป็นพวก mobile commerce นะคะใช่แล้วก็
อ๋อใช้มือถือ
คนจีนเนี่ยตอนนี้เขาก็มีความภาคภูมิใจในสินค้าเขาด้วยแต่ก่อนนี้เวลาเราถามของก๊อปหรือเปล่ามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยพอมาจากของจีนเนี่ยอย่าง iPhone อย่างงี้นะคะก็ยัง
อืม อ่า อะไรนะ อ่าใช่โอ้โหถือว่าเจ๋งเลย
ใช่ก็มีศักยภาพมีอะไรดีขึ้นแล้วเขาก็เน้นที่เขาเรียกว่า
เออ เออ
dual circulation คือเน้นการบริโภคภายในประเทศเน้นการพึ่งพาการผลิตเพื่อใช้ภายในประเทศเขาเองแล้วก็ส่งออกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ทุกคนนะคะอย่างที่น้องเอ็มบอกเลยยังไงก็ต้องมาค้าขายกับจีนอยู่จะทำอะไรรุนแรงกับจีนเนี่ยก็เหมือนกับว่าก็กระทบกับตัวเองด้วยเช่นเดียวกันใช่เลยค่ะใช่
อืม อืมต้องคิดหน้าคิดหลังดีๆเลยนะครับผมฉะนั้นภาพโดยรวมในระยะต่อไปสงครามเย็นต่างๆระหว่างอเมริกากับจีนก็คงไม่ได้ง่ายนะครับผมแต่กลับมานิดนึงในคุณไบเดนเนี่ยในฝั่งของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างที่เรียนไปว่าดูอาจจะดูดีขึ้นนะฮะถ้าเทียบกับคุณทรัมป์นะแต่ข้อที่อาจจะมีประเด็นที่อาจจะต้องมานั่งคิดกันอีกทีหนึ่งก็คือว่านโยบายของคุณไบเดนในเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะก็
ค่ะ
สิ่งที่เขาประกาศมาในตอนแรกก็คือว่าเขาจะขึ้นภาษีแน่นอนนะฮะเพราะว่าต้องการที่จะลดความเหลื่อมล้ำอะไรต่างๆนะฮะขึ้นทั้งภาษีบุคคลธรรมดาแล้วก็นิติบุคคลด้วย ซึ่งตัวนี้มันก็น่าจะไปกดในเรื่องของรายได้ของคนรวมไปถึงเรื่องของรายได้ของบริษัทจดทะเบียนบ้างเหมือนกันนะครับผมถ้าพิจารณาในประเด็นนี้เนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาก็อาจจะในระยะต่อไปก็อาจจะได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกันครับผม
ครับก็พอดีพี่ออสตินพูดถึงเรื่องนี้นะฮะผมก็เลยอยากจะมีความเห็นเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
ครับ ได้เชิญครับ
นะครับคือจริงๆเนี่ย นักลงทุนนะฮะในตลาดไม่ว่าจะรายย่อยหรือว่าจะรายใหญ่อย่างสถาบันเนี่ย สิ่งที่นักลงทุนไม่ชอบที่สุดนะฮะไม่ใช่ว่าแบบข่าวร้ายๆหรือว่าข่าวไม่ดีข่าวเชิงลบเลยนะแต่ที่เขาไม่ชอบที่สุดคือความไม่ชัดเจน
ครับ อ๋อ
พี่ปุ้ยพูดไปตะกี้เนี้ยที่ว่าปี
ครับ
2000 ที่ว่าพอไม่รู้ว่าใครจะขึ้นมาตลาดหุ้นตกไปเลยหลายเปอร์เซ็นต์
ฮะ อ่า
เพราะอะไรเพราะมันไม่ชัดเจนว่าใครจะมา
ครับ ครับ
นะครับครั้งนี้นะฮะต่อให้คุณไบเดนมาจริง
อ่า
นะครับมีการขึ้นภาษีจริง
ครับ
นะครับแต่ว่ามันชัดเจน
ก็ยังพอรับได้
ประกาศไว้
ใช่
เตรียมตัวได้
แล้ว
ใช่ตัวเลขมันเห็นแล้วว่าจะเป็นยังไงซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้สูงอย่างที่คิดก็ได้นะฮะเรื่องนี้พี่ปุ้ยมีความเห็น
อืม ครับ ครับ อืมอืม
ใช่
ยังไงครับ
คือจริงๆแล้วอะค่ะไอ้เรื่องการขึ้นภาษีเนี่ยตอนนี้เองเนี่ยนักวิเคราะห์หลายๆคนเลยเขาก็มองว่าถ้าเกิดว่าไบเดนเนี่ยชนะจริงนะคะก็มีโอกาสที่จะขึ้นภาษีแต่ว่าอาจจะไม่ได้เร็วอย่างที่ทุกคนคาดเอาไว้ก็มีโอกาสที่จะกว่าจะผ่านกฎหมายกว่าจะอะไรเนี่ยน่าจะสิ้นปีใช่ค่ะประมาณสักครึ่งหลังของปี 2021 แล้วก็มีโอกาสที่จะไปขึ้นจริงๆเนี่ยประมาณปี
ครับครับ อืม ครับ ครับ เออต้องใช้เวลานิดนึงอืม อืม อืม
2022 ถึงแม้ว่าจะขึ้นนะคะเขาก็คาดว่าอาจจะไม่ได้ขึ้น
อืม
28% อย่างที่ว่ากัน เพราะว่าตอนแรกไบเดนเนี่ยเขาเสนอ
อืม
28% เนี่ยเดโมแครตเนี่ย
อืมภาษีนิติบุคคลอืม
ใช่ภาษีนิติบุคคล เพราะว่าเขามองว่าตอนนั้นยังไม่เกิดโควิด อาจจะแค่ที่คนเขามองกันก็อาจจะแค่ 25% นะคะ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมันก็เลยทำให้ต่อให้ถ้าเกิดสมมติว่าไบเดนมา มันก็ต้องไปดูอีก
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเป็น blue wave เนี่ยก็มีโอกาสว่าอ่ะโอเคอาจจะขึ้นเร็วนิดนึง ก็อาจจะเป็นประมาณว่าปลายปี 2021 แต่ก็จะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ
อ๋อครับผมแล้วก็ไอ้ประเด็นที่คุณปุ้ยว่าก็คือเรื่องเศรษฐกิจนะตอนนี้ที่ยังฟื้นตัวอย่างเปราะบางก็สำคัญนะก็ไม่อาจจะไม่รีบขึ้นรวมไปถึงอาจจะมีพอยดีด้วยเห็นบางฝ่ายก็มองกันว่าไอ้เรื่องของการขึ้นภาษีอาจยังไม่ขึ้นแต่ว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเงี้ยเรื่องของการสร้างเซิ่งอะไรมาก่อนแล้วสวัสดิการภาครัฐอะไรต่างๆอาจจะมีมามากขึ้นด้วย
มาก่อน
นะฮะอันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมว่าเรามองนะฮะผมสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือเรามองว่าเรื่องของไบเดนเนี่ยโอกาสจะมาใน 50%นะฮะทรัมป์ 20%รวมถึง contested result หรือว่าความเสี่ยงที่น้องเอ็มพูดถึงเนี่ยประมาณ 30%ว่ายังเลือกใครไม่ได้นะครับผมคราวนี้เนี่ยประเด็นนี้น่าสนใจต่อว่าเอ้ยแล้วผลถ้ามันเป็นอย่างนี้เรื่องเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้แล้วผลต่อการลงทุนเป็นยังไงครับ
ก็เอาเราเป็นบนผลของตราสารหนี้ก่อนนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดบนตราสารหนี้เนี่ยไม่ว่าใครจะมาเชื่อเลยค่ะเฟดเขาก็ประกาศแล้วว่าเขาจะ
ครับ
ลดอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับนี้แหละ ก็คือคงเอาไว้ที่ระดับปัจจุบันนี้0ถึง0.25 เราคิดว่ามันก็คงจะดอกเบี้ยต่ำๆแบบนี้ไปจนถึงปี 2023 ใช่ไหมคะ แล้วก็ bond yield ตัวสั้นเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับต่ำต่อไป ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไบเดนมาเนี่ยก็มีโอกาสที่ bond yield เนี่ยจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่เป็นตัวยาวอะค่ะเพราะว่าเขาจะมีการใช้จ่าย
อืมทำไมอะครับ
bond yield ตัวยาวเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในระยะยาวนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนถ้าเกิดว่าทรัมป์มาเนี่ยก็ bond yield ตัวสั้นกับตัวยาวก็จะ flat flat แล้วก็ถ้าเป็นตลาดหุ้นเนี่ย
ครับ
ตอนแรกเลยเนี่ยถ้าไบเดนมานะคะ คนก็อาจจะมองว่าอุ้ยเดี๋ยวจะมาขึ้นภาษีหรือเปล่าอาจจะมีตกใจเล็กน้อยแต่อย่างที่เมื่อกี้เราวิเคราะห์กันกับน้องเอ็มแล้วก็คุณออสตินว่ามันมีโอกาสน้อยที่จะรีบขึ้นภาษีเลยทันทีเขาต้องไปจัดการเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านอื่นๆก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังมองว่าตลาดเนี่ยยังคงไปต่อได้
ครับ
เพราะว่านักลงทุนเนี่ยจะไม่ได้มองเรื่องของการขึ้นภาษี แต่จะไปมองในเรื่องของการใช้จ่ายพวก infrastructure ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ก็น่าจะอ่อนค่าลง แล้วก็
อืม
ทำให้น่าจะมีเงินเนี่ย flow ออกไปลงทุนในพวกกลุ่ม emerging market มากขึ้น เพราะว่ากลุ่มตลาดเกิดใหม่ค่าเงินก็จะแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคุณทรัมป์เนี่ย
อืม เออ เออ ฮะ
โอกาสเนี่ยนะคะที่ตลาดเนี่ยจะยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยยังมีอยู่ เพราะว่านักลงทุนเนี่ยเขาก็จะมองว่ายังไม่มีการขึ้นภาษี
ครับ
ก็จะเป็นผลดีกับบริษัทจดทะเบียนนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ในระยะยาวเนี่ยการดำเนินนโยบายถ้าเกิดว่าเป็นทรัมป์เนี่ยก็ต้องไประมัดระวังกับพวกที่จะไปขึ้นภาษีกับจีนหรือว่าไปทำพวก
เออ
trade war อะไรอย่างเงี้ยนะคะกับทางด้านจีนมากขึ้นค่ะ
สงครามการค้าเนี่ยต่างๆใช่ใช่ เออปั่นป่วนครับผม
อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดเนี่ยถ้าพูดมองอย่างนี้นะคะว่าถ้าเป็นตลาดหุ้นเนี่ยไม่ว่าทรัมป์หรือว่าไบเดนมาเนี่ยไม่ได้แย่กับตลาดหุ้น
ครับ
แล้วเราไปดูconsensus ตอนนี้เนี่ยเขาก็มองว่าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนใน S&P 500อะค่ะ
ครับผม
มีแนวโน้มที่จะปรับตัวดีขึ้นในไตรมาส
อืม
3 คือหมายความว่าไตรมาส
อ่าฮะ
2 นี่มันติดลบไปเยอะมาก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ไตรมาส
อ่าใช่ใช่ใช่จากวิกฤต
3 เนี่ยเขามองว่าติดลบน้อยลงแต่ก็ยังติดลบอยู่นะคะ
ครับผม ครับ
ไตรมาส 4 ก็จะยังติดลบแต่ว่าดีขึ้น แล้วก็จะไปบวกขึ้นเนี่ยครึ่งปีแรก
อ่าฮะ แรก
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าใครจะมาเราคิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันจะต้องปรับตัวดีขึ้นตามพัฒนาการของเศรษฐกิจ
อ๋อ โดยเฉพาะประเด็น sector อะไรต่างๆด้วยน้องเอ็มมองไงครับผม
ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไป sector ก็อยากจะมองเรื่องตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดตราสารหนี้ที่เมื่อกี้พี่ปุ้ยพูดนิดนะครับแล้วก็เรื่องทองคำด้วยนะ
ครับ ครับผม
อ่า
ครับคือถึงแม้ว่าต่อให้ไบเดนมานะครับที่ว่าจะมีการอัดฉีดที่มันอาจจะทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงหรือว่าไอตัว
อ่า ฮะ
bond yield อะไรเงี้ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเรามองในเรื่องของ
ก็ อ่าฮะ
global เนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้ไปเยอะมากขนาดนั้น
อืมทำไมอะครับ
เพราะว่าอย่างผลตอบแทนของพวกตราสารหนี้ในญี่ปุ่นนะครับหรือว่าในยุโรปเนี่ยถ้าเทียบกับอเมริกาต่างกันค่อน
ลบตอนนี้ อ่าฮะ
เวลาที่ bond yield มันเด้งๆขึ้นมา
ครับ
พวกยุโรปกับญี่ปุ่นเนี่ยเตรียมใส่เข้ามาเลย
ก็คือโยกมาตรงนี้เลยเพราะยังไงมันมีสิทธิ์ที่จะ
ใช่
อืม
ลงแล้วก็ได้ผลกำไรอยู่แล้วครับ
ใช่ มันจะทำให้ค่าเงินหรืออะไรเงี้ยมันเลยแบบมันจะเลี้ยงๆอย่างเงี้ยมันจะแบบไม่ได้แข็งมากแต่ว่ามันก็จะไม่อ่อนมาก
อ่าฮะ เออ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ลงทุนในทองคำหรืออะไรด้วยเนี่ยก็อยากจะให้ลงทุนกันแบบเขาเรียกว่าพอดีพอดี
ครับ อ่าครับผม
นะครับอย่าเยอะเกินไป
อ่าฮะ
มันมีแนวโน้มที่ว่าดอลลาร์จะอ่อนแล้วทองจะขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยคือทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่
ครับ ครับก็จริง อืม
ปันผลมันก็ไม่มี
อ่าใช่ใช่
นะครับอะไรหลายๆอย่างคือลงได้แต่ว่าอยากให้ลงแบบตามแบบความเสี่ยงที่รับได้แล้วก็ในสัดส่วนที่โอเค
ครับครับ
ใช่ค่ะน้องเอ็มเลยแล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งว่าอย่าลืมนะเดี๋ยวจะมีเรื่องของวัคซีนที่จะออกมาอีกซึ่งอันเนี้ยก็เป็นปัจจัยลบกับทองคำด้วยถ้าจะเสริมกับที่น้องเอ็มพูดเมื่อกี้นี้
อืม อ๋อก็คือว่าภาพเศรษฐกิจจะดูดีขึ้นทองคำก็อาจจะไม่น่าสนใจครับผม
คือหมายความว่าก็คือให้มีตามสัดส่วนแต่อย่ามีแบบว่าโอ้โหเพราะว่าดอลลาร์จะอ่อนนะต้องมี
ครับ
ครับผม
ระดับที่เหมาะสม
พอ
ครับผม
ค่ะเชิญ
พี่ปุ้ยพูดเรื่องวัคซีนขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างชัดนะว่า
ฮะ ครับ
sector ที่มันได้รับผลกระทบหนักๆในช่วงที่ผ่านมา
อ่าฮะ ครับ
มันก็น่าจะมีการฟื้นตัวที่โอเคนะฮะอย่างเช่นกลุ่มท่องเที่ยว
เออ ครับ
นะครับหรือแม้แต่กลุ่มสถาบันการเงิน นะครับ
เออครับผมที่
ที่อาจจะภาพของมันเนี่ยอาจจะดูดีขึ้นอาจจะไม่ใช่แบบฟื้นแบบปุ๊บขึ้นมาเลยอะไรอย่างนี้
ดูดีต่อไป ไปเป็นแบบเดิมอาจจะไม่ใช่แต่ว่าน่าจะฟื้นขึ้นจากปัจจุบันแหละที่ต่ำมากอืม
ใช่ ครับแล้วก็หุ้นอย่างพวกเทคโนโลยีหรืออะไรเงี้ยที่ปีนี้เนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นดีมากๆนะครับจริงๆมันก็ยังเป็น
เออ ครับ
sector ที่เขาเรียกว่าน่าดึงดูดที่สุดแหละมันยังเป็น sector ที่แบบว่ามันแข็งแกร่งอะนะครับ
มีเราเอออืม ครับผม
งบก็ดีอะไรก็ดี
กระแสงบดีเงินเยอะนู่นนี่นั่นแต่ว่าปีหน้าเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้วิ่งกระฉูดเหมือนปีนี้นะครับเพราะปีนี้มันก็มันเรียกว่ามันเจอปัจจัยเร่งทั้งเรื่องกับการแบบเปลี่ยนเทคโนโลยีแบบ
ครับ ครับ อ๋อ อืม
จะใช้แล้วพอโควิดมาก็ใช้แบบหนักๆกันเลยอย่างพวก
อืม
Cloud Computing หรือว่าพวก Video Conference อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
อืม
นะครับซึ่งปีหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้โตมากเหมือนปีนี้ละ
ครับ อ๋อพูดง่ายๆก็คือว่าการเลือกตั้งถ้าเผื่อออกมาเป็นไม่ได้เป็น contested result แบบว่าจนปั่นป่วนไปเลยยังแบบว่าใครได้ชนะจนชัดเจนอะไรเงี้ยมี winner ชัดเจนเนี่ยภาพการลงทุนอะไรต่ออะไรก็ยังอาจจะคล้ายๆเดิมอาจจะมีเปลี่ยนไปบ้างตามที่คุณปุ้ยว่านะครับผมแต่ว่าก็คือไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากนะฮะแล้วก็ยังเติบโตไปได้ต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นด้าน sector laggard หรือว่าแย่ลงในช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะฟื้นขึ้นมาส่วน sector ที่ดีอยู่อย่างเรื่องของเทคโนโลยีก็ยังดีต่อเนื่อง sense ประมาณแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นคุณไบเดนมาเนี่ยขอเสริมอีกนิดนึงอะนะคะ
อ่าฮะ
sector ที่เรามองว่าน่าจะได้รับประโยชน์ก็คือจะเป็นพวกการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานอัดฉีดก่อสร้างตั้ง2ล้านล้านดอลลาร์ใช่ไหมคะ
อืม ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็มี
จริงๆถ้ามอง10ปีเขาบอก7ล้านล้านมหาศาลมากแต่10 ปีมันเกินค่าเกินนั่นไปแล้ว
มหาศาลมาก อย่างนี้พวกประเทศที่ส่งออกพวกสินค้าทุนไปให้กับอเมริกาก็จะได้รับประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ อ๋อใช่เครื่องมือต่าง
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด้งทั้งในเรื่องของกลุ่ม infra ในอเมริกาเองแล้วก็กลุ่มที่เป็นพวกประเทศที่ส่งออกไปแล้วก็อันที่2ก็คือพวก
ๆครับ
Green Energy พวกพลังงานสะอาดลดปัญหาเรื่องโลกร้อนเรื่องอะไรต่างๆนะคะแล้วก็เน้น
เอออันนี้ ครับผม
Wind Energy อะไรต่างๆนะคะ
ครับ
แล้วก็มีในส่วนของ emerging market เพราะว่าไบเดนเองเขาก็ไม่ได้กดดันมากบนในเรื่องของสงครามเขาเน้นในเรื่องของการ
อ่าฮะ เออของความร่วมมือมากกว่าเออ
ทำความร่วมมือกับประเทศอื่นๆมากดดันมากกว่าค่ะ
อ๋อ ครับครับ
อันนี้แต่ถ้าเกิดว่าทรัมป์มาเนี่ยก็จะดีกับพวกกลุ่ม finance เพราะว่าเขาจะมีการกฎเกณฑ์นะคะเกี่ยวกับสถาบันการเงินแล้วก็กลุ่มเทคโนโลยีเองเขาก็ไม่ได้มีนโยบายที่จะมาออก anti trust law อะไรต่างๆมากมายนะคะแล้วก็กลุ่มพลังงานก็คือสนับสนุนเรื่องของน้ำมัน
อ่า ฮะ อ่า กดดัน เออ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  ครับ ครับ
นะคะ
ก็เวลาล่วงเลยไปนะครับถึงแม้ว่าสนุกมากนะฮะอยากต่อนะครับผมแต่เวลาสำหรับคราวนี้นี่แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพอ หลังเลือกตั้งแล้วเรามาคุยกันลึกๆในประเด็นนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ก็อย่างที่ได้เรียนไปว่าเราคุยตั้งแต่ในเรื่องว่าใครจะได้โอกาสเป็นเท่าไหร่ แล้วก็เป็นอย่างนั้นภาพต่อเศรษฐกิจ แล้วก็รวมถึงภาพของการลงทุนเป็นยังไง ฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยครอบคลุมทั้งหมดสมบูรณ์มากนะครับผมวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมรายการ Wealth Matters นะครับเจาะลึกทุกประเด็นการเงินการลงทุน insight เข้มข้นอย่างคนวงใน เรา3คนต้องขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
SCB Podcast. Wealth Matters. Think your way to wealth. Presented by SCB Wealth.